Two, three, go. 난 모를 거야. 아마 날 모를 거야. 웃고 있는 내
Don't stop the music 왜 멈춰 있어 춤추듯 돌아가 Life is a party so 딱히 뭘 안 해도 Tick tock tick tock Life is still going on 그저 흘러가.
Hey D J play that song 다음 노래 It's like a music box 걱정은 그만해 오늘은 즐겨봐 잠시라도 Life is still going on 암튼 흘러가.
하나 둘 셋 넷. 꿈속이 꿈일까 깨도 똑같아. 아침부터 저녁까지 깊고 긴 꿈에 빠진 느낌이야. 부풀어
내 맘이 하루에도 몇 번씩 Lose it all for a night with you.
라디 안녕. 피테 안녕.
กินลาเต้เหรอ
เอออันนี้เอ้ยเนี่ยกูสั่งอันเนี้ยมากินในแก๊ปอะอร่อย
อันนี้กู
มันจะออกแบบมันจะไม่ขมนะมันจะแบบหวานหวาน
โอเคงั้นวานิลลาลาเต้
มันด้วยหนึ่ง
ชั้นบนจะมีที่นั่งไหม
ไปเลยแบบโอ้โหกระทันหันมาก
เป็นอะไรเสียเหรอ
เพื่อนบอกว่าล้มความดันขึ้น
อืม
แล้วแฉลบไปถูกนายแดงซึ่งกำลังยืนรดน้ำต้นไม้อยู่ นี่ไม่ไปถูกไปถูกซับแล้วก็แฉลบไปถูกนายแดงนี่ ถึงแก่ความตาย อันนี้เป็นเรื่องอันนี้ละก็พลาดอะแหละ ถามว่าขาวเนี่ยรับผิดในทางอาญาไหมรับผิดอยู่แล้ว มีหกสิบ หกแปดแปดสิบโอเค ตอนแรกก็ต้องเกริ่นก่อนนะว่าการที่ขาวเนี่ยใช้อาวุธยิงดำเนี่ย อันนี้เขียนตอบนะ
อ่ะฮะ
เป็นการกันนี่ไล่มาเลยห้าเก้ามาแล้วปัดส่งต่อผลเหมือนเมื่อกี้ใช้ปืนยิงเล็งอ่ะก็เป็นเราก็ต้องเกริ่นก่อนว่าเนี่ยมีฐานเจตนาฆ่านะอะไรอย่างนี้เมื่อขาวได้กระทำไปตลอดแล้วแต่การกระทำในลุคุณคือกระสุนไม่ถูกในดำ
ไม่ถูกในดำ
ในขาวมีความผิดฐานพยายามฆ่า
ก็คือเพราะว่าเพราะว่าจะเพราะว่าเล็งไปแล้วคือพยายามที่จะฆ่าแล้วใช่ไหม
อืมก็มีเจตนาแล้ว
อ่า
แบบอืมใช่ใช่นี่ไหนวะ
เช็ดปืนอ่ะเหรอ
นี่มึงต้องอ้างตรงนี้ไปด้วยว่าเห็นว่าปืนเป็นอาวุธร้ายแรงมากใช้ต้องระมัดระวังการที่อันนี้เป็นข้อที่จริงแต่อะไรก็ได้เป็นการกระทำโดยปราศจากความระมัดระวังในภาวะเช่นนั้นจักต้องมีตามวิสัยใช้ระมัดระวังเช่นว่านั้นหาได้แต่ใช้ไม่เพียงพอปืนลั่นจึงเป็นการประมาทเหมือนที่กูบอกอ่ะ
ต้องใช้ ห้าสิบเก้าวรรคสี่
อืมเนี่ยมึงต้องอ้างอิงตรงนี้ไปด้วยว่าปืนเนี่ยเป็นอาวุธอะไรเงี้ยก็จะได้คะแนนเยอะ
อ๋อ
แบบว่าเนี่ยก็จะมาสอนแต่ว่างั้นแต่ตอนนี้ก็แบบเคลียร์แล้วก็แบบว่าเออให้
ขอบคุณค่ะ
สั่งกลับบ้านเหรอ
สั่งกินนี่สิ
แต่เขาแบบเป็น
หอมอร่อยเอาปะ
หมดเลยเหรอ
มาเลยซอสมันชุ่มอร่อยอ่ะอืมชิ้นละสิบโอเคอยู่นะ
กูสั่งแต่แบบ
เออแต่มัน
ธรรมดาแบบไม่มีซอส
แต่ธรรมธรรมดาห้าสิบถ้าเกิดธรรมดาห้าสิบแต่ถ้ามีซอสอะหกสิบ
แต่ว่าอะไรแกบอะธรรมดาหกสิบไม่แพง
ต้องอัพราคาขึ้นแล้วแหละเผ็ดอยู่นะว่าไป
ต่อไหม เออโอเคเนี่ยอันนี้ข้อนี้เป็นผู้ใช้
อืม
อุ้ยว่าจะไปอยู่แต่ไม่มีรถไปนะ ไปด้วย
อยากอยากรู้วัดอ่ะ
กรณีของนายสี่ สี่เนี่ย
เพลงนี้เพลงเก่ามาก
มึงแล้วน้องทาแก้มแดงอะไรขนาดนั้น
ใครทาแก้มให้น้อง ใครทาแก้มให้น้อง วันนี้เรามานอนที่บ้านแม่ค่ะทุกคนจริงๆต้องไปบ้านสวนที่อยู่ นอกเมืองแต่ว่ามีคนติดโควิด ไปไม่ได้เด็ดขาดอันตรายมากๆ
ยังไม่ดังกรับ กลัวเป็นหมูแข็งมากกว่า
อีกครึ่งชั่วโมงเหรอ
ค่ะ เดี๋ยวรออีกสักหน่อย